CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พูดถึงเรื่องของสุขภาพใจนะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่น้อยไปกว่าสุขภาพกายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่าถ้าหากว่าน้องๆนักศึกษารวมถึงบุคลากรนะคะ มีเรื่องราวอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะ แบ่งปันเรื่องราวในใจในช่วงที่เครียดหรือว่าช่วงไหนที่เศร้านะคะ จะทำยังไงกันได้บ้างค่ะ วันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยณรงค์เหลืองวิไลนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็จะได้มาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอย่างที่เราได้ทราบกันดีนะคะ ว่าช่วงนี้เรื่องของการดูแลสุขภาพใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเยอะทีเดียวนะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงแนวทางของมช.ค่ะว่าตอนนี้ทางมช.เรามีแนวทางการดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตใจยังไงกันบ้างค่ะ
ได้เลยครับ ก็อยากจะบอกกับน้องๆ หรือนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในมหาลัยเชียงใหม่เนาะ ว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเลยล่ะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพจิตของนักศึกษา
ค่ะ
นะครับและรวมถึงบุคลากรของเราด้วยเนาะ
อืม
นะครับแต่ขออนุญาตสโคปเฉพาะเรื่องของนักศึกษาก่อนนะครับ ในเรื่องของนักศึกษาเนี่ยเราพบว่าการที่น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตไม่สบายใจความเครียดอะไรต่างๆมันมาในหลากหลายโอกาสมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเป็นแบบช่วงซีซั่นอย่างเดียวเนาะ
อืม
บางคนก็จะมีความเครียดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนเข้ามาเรียนมหาลัยมาเจอการปรับตัวความหลากหลายอีกต่างหากอะไรเงี้ยนะครับมาเจอความยากของการเรียนในระดับมหาลัยก็จะเกิดขึ้นได้มีปัญหาเรื่องความรักเรื่องครอบครัวพ่อแม่อะไรเต็มไปหมดเลยครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม ซึ่งมีเยอะจริงๆนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย
อ่าเพราะนั้นมันเป็นความหลากหลายที่มหาลัยต้องต้องเข้าใจเลยว่ามันต้องเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ถ้าน้องๆมีปัญหาเรื่องแม้กระทั่งความเครียดเนาะไม่สบายใจหรือกระทั่งเป็นปัญหาเรื่องทางสุขภาพจิตพลังใจลดลงทำยังไงนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าลองคลิกเข้าไปใน Facebook Page เนาะชื่อ CMU Minds ซี เอ็ม ยู แล้วก็วรรค M I N D S นะครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับว่าเราจะมีแบบวัดพลังใจ
อืม
นะครับแบบวัดพลังใจเนี่ยลองเข้าไปทำดูนะครับแล้วเราจะเห็นว่าเราอยู่ในภาวะความเครียดเบอร์ไหนขนาดไหนต้องการการช่วยเหลือแค่ไหนอย่างไรอันนี้สำหรับการประเมินตนเองง่ายๆเนาะนะครับบางทีเราอาจจะคิดไปเองสุดท้ายอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากถึงทุกคนเนาะบางทีบางคนไม่จำเป็นต้องใช้เนาะแต่เป็นข้อมูลเมื่อเราเห็นเพื่อนข้างๆเราเพื่อนรอบตัวเราเอ๊ะมีภาวะดูจะไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะลองให้เพื่อนลองทำดู
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับแบบวัดพลังใจนี้จะมีประโยชน์ครับถ้าหากว่ามีปัญหา ที่รุนแรงจริงๆเนี่ยข้อมูลเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ไว้ใช้ทำงานคุยกับคุณหมอคุณพยาบาลได้นักจิตได้
อืม ซึ่งสามารถเข้าไปกรอกแล้วก็ไปลองทดสอบกันได้ใช่ไหมคะว่าอย่างที่อาจารย์ได้เรียนว่าเราอยู่เบอร์ไหนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะไรในช่วงของ
อ่าใช่ครับ
ความวิตกกังวลหรือความเครียดที่มีอยู่
ใช่ครับมันมีบางทีภาวะบางทีมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวแต่ว่านักศึกษาบางคนมีศักยภาพในการที่จะบรรเทาหรือ
อืม
release มันได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นความเครียดแค่แป๊บเดียวแต่บางคนเป็นสะสมมากๆอาจจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็ เข้าไปง่ายๆที่เพจของซี
อ่าอันนี้แบบเบื้องต้นเลยนะครับ
เอ็ม ยู Minds นะคะ ค่ะ พูดถึง ซี เอ็ม ยู Mind ไปแล้วนะคะ อาจารย์ทราบว่าตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็มี ซี เอ็ม ยู Mental Health Center หรือว่าศูนย์สุขใจ
อ่า
ตรงนี้คืออะไรคะอาจารย์
ใช่ ศูนย์สุขใจเนี่ยเป็นพัฒนาการที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยต้องการจะดูแลน้องๆที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตจริงๆนะครับ
อืม
เกิดขึ้นจากพูดง่ายว่าความสำเร็จก็คือว่าเรามีคลินิกที่เป็นเรื่องดูแลสุขภาพจิตของน้องๆแยกออกมาจากโรงพยาบาลและให้บริการอยู่ในมหาวิทยาลัย
อืม ค่ะ ในพื้นที่มช.
ในพื้นที่ของมช.
เลยนะคะ
เลยนะครับถ้าใครเคยเป็นศิษย์เก่าแล้วนึกไม่ออกมันอยู่ตรงไหนนะครับเราเคยมีคำว่าคลินิกไผ่ล้อมเนาะ
อา อันนี้คุ้นกันดี <chuckles>
อ่าตรงนั้นแหละครับมันอยู่ท่ามกลางหอพักน้องๆเนี่ยแหละนะครับเราสามารถเดินเข้ามาขอรับคำปรึกษาโทรนัดหมายล่วงหน้าก็ได้นะครับ
ค่ะ
ที่เนี่ยเรามีคลินิกที่มีทั้งคุณหมอพยาบาลนะครับพี่ๆนักจิตวิทยา
อืม
ให้การดูแลเราทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าศูนย์สุขใจเนี่ยเป็นความพยายามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเฉพาะผู้บริหารในยุคสมัยที่แล้วเนี่ยนะครับก็เห็นว่าการที่น้องๆไปที่คลินิกของสวนดอกเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีเพราะได้เจอคุณหมอที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเลยแต่สภาพบรรยากาศการที่น้องไปนั่งรอนานๆร่วมๆกับคนไข้ทั่วไปเนาะทำให้เขาก็มีแนวโน้มที่จะไม่ไปรักษาต่อเนื่อง
อืม
หรือบางทีการไปนั่งรอเป็นวันๆก็ทำให้ต้องขาดเรียนอะไรเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสที่จะไม่ไปรับการรักษาต่อเนื่องเราก็เลยแยกมาบริการน้องๆอยู่ในมหาวิทยาลัยซึ่งซึ่งต้องบอกว่าศูนย์สุขใจเนี่ยให้บริการเนี่ยในเจ็ดวันเนี่ยบริการถึงหกวันเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
หกวันต่อสัปดาห์เลยนะครับยกเว้นวันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์บางวันที่มหาลัยประกาศหยุดเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะครอบคลุมเลยทีเดียวนะคะน้องๆก็สามารถเลือกช่วงเวลาได้
ใช่ครับ แล้วก็ใช่ครับช่วงเวลาในการบริการเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณแปดโมงถึงสองทุ่มเลยนะครับของวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรเงี้ยครับ
โอ้ ค่ะ
ส่วนวันเสาร์นี้ก็จะเริ่มเช้าปกติแต่ว่าขอเลิกประมาณสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยครับวันเสาร์
ค่ะ น้องๆก็สามารถเลือกช่วงที่ว่างๆจากช่วงเรียนหรือช่วงสะดวกนะคะ
ซึ่ง ใช่ เอาง่ายๆครับดูเหมือนว่าเป็นคลินิกดูจะเป็นทางการเนาะเกิดวันเนี้ยรู้สึกไม่สบายใจ เดินผ่านศูนย์นี้ลองแวะเข้าไปคุยกับพี่ๆนักจิตก่อนยังได้เลยนะครับอืม
อืม ก็คือเปิดกว้างสำหรับน้องๆ
ใช่ครับ
นะคะ
หรือจะนัดหมายล่วงหน้ามาก็จะดีครับ
ไม่ ค่ะคือถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะอาจารย์ว่าช่วงเปิดเทอมใหม่ก่อนหน้านี้เราเป็นนักเรียนก้าวเข้ามาเป็นชีวิตนักศึกษาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ อืม อืม ครับ
อาจจะรู้สึกกังวลหรือว่าไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเดินเข้าไปปรึกษาทางศูนย์สุขใจได้ไหมคะ
อืม ไปได้ครับ ไปได้เลยครับ ลองดูได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าบางทีมันก็เป็นความวิตกกังวลที่เราไม่รู้ว่าในมหาลัยจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยครับ ก็
ค่ะ
มีคนพูดคุยด้วย ก็น่าจะทำให้เกิดความสบายใจมากขึ้น
อืม แล้วจะต้องมีการเตรียมตัวอะไรล่วงหน้าไหมคะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าจะต้องไปติดต่อกับทางศูนย์สุขใจ
จริงๆไม่เลยนะครับ ถ้าเข้าไปดูในหน้าเพจเนาะ ซี เอ็ม ยู Minds Mental Health Center นะครับ ในนั้นก็จะบอกเบอร์โทรติดต่อ ให้น้องๆสามารถโทรเข้าไปนัดหมายล่วงหน้าได้เลย
อืม
หรืออาจจะเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนบริการที่เป็นส่วนหลักของมหาลัยเนาะ อาจจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็โชคดีนะครับ ที่เราไม่ได้มีบริการแค่ตรงนี้นะครับ เรายังมีคณะมนุษยศาสตร์นะครับ ซึ่งมีศูนย์ที่ให้คำปรึกษาด้านนี้เหมือนกันที่เราเรียกว่าบ้านหลังที่สอง
อืม
นะครับ ซึ่งก็ให้บริการตรงเนี้ยกับนักศึกษามาต่อเนื่องยาวนานและก่อนจะมีศูนย์สุขใจด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อันนี้จากภาควิชาจิตวิทยา
ใช่ครับผม
คณะมนุษยศาสตร์นะคะค่ะก็มี
ใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งได้เลย
หลากหลายส่วนงานเลยนะคะที่จะมาร่วมดูแลร่วมกัน
ใช่ครับ
อาจารย์คะ แล้วอย่างศูนย์สุขใจที่ ซี เอ็ม ยู Mental Health Center เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าน้องๆไปขอรับคำปรึกษาต่างๆเนี่ย จะมีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยไหมคะ
โดยหลักไม่มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นสวัสดิการที่เราดูแลน้องๆนักศึกษาอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าน้องไปที่โรงพยาบาลสวนดอกก็สิทธิ์เดียวกันเนี่ยแหละ
ค่ะ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับผม
ใดๆนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการขอรับบริการต่างๆที่อาจารย์ได้ให้ความรู้มาแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าน้องๆมีการขอรับคำปรึกษาอื่นๆ นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพใจอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าเรื่องอะไรก็ได้เนาะที่เกิดขึ้นจากความไม่สบายใจเนาะ ผมคิดว่าตรงนี้ก็ให้ให้คำตอบได้เนาะแต่ถ้าจะเป็นเรื่องการเรียน
อืม
เรื่องการเรียนหมายถึงว่าเรื่องขั้นตอนเทคนิคการลงทะเบียนเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย คงต้องเป็นเรื่องของบริการการศึกษาของแต่ละคณะ หรือพี่ๆของแต่ละคณะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่พึ่งทางใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการลงทะเบียนได้อยู่
ค่ะ
นะครับ
ก็มีกันหลากหลายช่องทางนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของ ซี เอ็ม ยู Mind เนี่ยแล้วค่ะ ทราบว่าในส่วนของคณะก็มีเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าจริงๆหลายคณะเนี่ยเขาก็เผชิญกับนักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต แล้วแต่ละคณะก็อยากจะดูแลน้องๆในแต่ละคณะ
ค่ะ
บางคณะที่น้องๆมีปัญหาเยอะๆนะครับ คณะก็จะจ้างนักจิตวิทยาเป็นของตัวเองเลย
อืม
นะครับ ซึ่งก็ทำให้ช่วยบรรเทาไปได้นะครับ แต่บางคณะเนี่ยก็ น่าเห็นใจตรงที่ว่างบประมาณที่จำกัดไม่สามารถจะจ้างนักจิตวิทยาเพื่อมาดูแลนักศึกษาของแต่ละคณะนั้นๆได้เองเลย ก็อาจจำเป็นจะต้องพึ่งศูนย์สุขใจหรือบ้านหลังที่สองอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่บางคณะเนี่ย ก็เป็นลักษณะแบบก้ำกึ่งนะครับ คือมีเจ้าหน้าที่อย่างเช่นเจ้าหน้าที่นักกิจการนักศึกษาที่โดยตำแหน่งไม่ใช่นักจิตวิทยา แต่ว่าไปเรียนหรือไปสำเร็จเรื่องของจิตวิทยาให้คำปรึกษามา ก็ทำหน้าที่เหล่านี้ ไกลๆอยู่ในคณะนั้นๆอยู่แล้ว
อืม
ปัญหาตรงเนี้ยครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยกองพัฒนานักศึกษาก็เห็นนะครับ ว่ามันก็ยังเป็นความไม่ลงตัวไม่ลงรอยอยู่เนาะ ก็มีแกปมีอะไรบางอย่างอยู่ ต้นปีที่ผ่านมาเราก็เลยได้ทำบทวิเคราะห์แล้วก็เสนอผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ว่าเราควรจะมีนักจิตวิทยาเพื่อให้คำปรึกษานักศึกษาของเรา ที่จ้างโดยมหาวิทยาลัยเองเป็นส่วนกลาง
ค่ะ
นะครับ และเราก็เสนอว่าควรจะต้องมีตามอัตราส่วนที่เป็นมาตรฐานสากลเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย นักศึกษาควรจะมีนักจิตวิทยาหนึ่งคน
อืม
นะครับ เพราะนั้นโดยหลักการ concept มาตรฐานแบบนี้ก็ทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อนุมัติกรอบอัตราที่เราจะมีนักจิตวิทยาถึง ยี่สิบห้า อัตรา จะเป็นของมหาลัยเองที่จะจัดการเองเพื่อมาดูแลน้องๆนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในแผน สี่ ปีก็ทยอยรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และเท่าที่คุยกันไว้ว่าถามว่าเจ้านักจิตวิทยามาจากไหนอีกนะครับ ก็ในเมื่อเรามีการเรียนการสอนที่มีการผลิตนักจิตวิทยาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะรู้เข้าใจเรื่องของมช.ดีอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นบัณฑิตที่จบมาก็อาจจะชวนเขามาทำงานกับเราที่นี่ต่อเลย จะได้ทำงานเรียนที่มช.จบที่มช.ดูแลน้องๆมช.ต่อด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ แล้วก็ทราบว่าในส่วนของหอพักเองก็มีเช่นกันใช่ไหมคะตรงหอพักนี่เป็นยังไงคะ
อ่าใช่ครับหอพักก็มีการดูแลน้องๆดีมากเลยนะครับ คณะกรรมการหอพักก็จะมีในส่วนของดูเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตความเครียด เพราะว่าหอพักเปรียบเหมือนบ้านเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็จะดูแลใกล้ชิดมากขึ้น แต่ว่ายังไงก็ตามเราทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกองพัฒนานักศึกษานะครับ ศูนย์สุขใจบ้านหลังที่สอง นักกิจการนักศึกษาของแต่ละคณะรวมถึงหอพัก
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เรามีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันนะครับ เพราะว่าเวลาจะช่วยเหลือน้องๆจำเป็นที่จะต้องใช้ความร่วมมือพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพใจของน้องๆนะคะ
อ่าใช่ครับ
ทราบว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้อย่างที่ได้เห็นมาบ้างแล้วค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการรวบรวมเอาความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆไว้ที่ศูนย์ตี้เดียวฮู้เรื่องด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ศูนย์นี้คืออะไรคะ
ครับผม
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้สักนิดนึง
จริงๆที่เดียวฮู้เรื่องอยากให้ทุกคนมองเหมือนกับเป็น เคาน์เตอร์เซอร์วิส เนาะ เวลาเรานึกอะไรไม่ออก จริงๆก็ทุกคนก็บอกว่าน่าจะเป็น one stop service
อืม
แต่ว่าโดยคำว่าตี้เดียวฮู้เรื่องเนี่ยมันมีความหมายว่า บางเรื่องเราไม่สามารถที่จะเป็น one stop service ได้นะ แต่มาที่เนี่ยรู้เรื่องว่าเรื่องนั้นน่ะจบไม่ได้ที่นี่แต่จะทำยังไงต่อ
ค่ะ อืม
นะมุ่งเน้นในการบริการนักศึกษา คือมันมี pain point หลายอย่างนะครับ อย่างบางทีเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าเวลานักศึกษาต้องไปติดต่อหน่วยงานต่างๆในมหาลัย ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ตึกนั้นชั้นนั้นชั้นนี้พูดง่ายติดต่อวันนี้สองเรื่องต้องไปสองที่
<chuckles>
นึกออกไหมครับ
อยู่ไกลกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ไกลกันด้วย แล้วบางทีไปแล้วผิดที่อีก
อืม
คนให้บริการก็อารมณ์เสียน้องมาไม่ถูกที่ คนไปก็อารมณ์ไม่ดีอีกอะไรเงี้ยครับ เพราะนั้นเราก็พยายามจะบอกว่าอะไรที่เป็นบริการเกี่ยวกับนักศึกษา ถ้าคิดไม่ออก ให้มาตี้เดียวฮู้เรื่องก่อน เดี๋ยวเราจะมีคำแนะนำ
อืม
หรือเราอาจจะมีการช่วยเหลือเพื่อจบปัญหานั้นได้ หรือส่งต่อให้ ก็จะได้ไปถูกทิศถูกทางมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ปัจจุบันเนี้ยตี้เดียวฮู้เรื่องขยายขอบเขตของการให้บริการนักศึกษาไปมากกว่านั้นละ
ค่ะ
กลายเป็นจุดที่นักศึกษามายืมอุปกรณ์ไว้ตีแบดการเล่นง่ายๆ ตีปิงปองออกกำลังกายกันตามหอพักตามพื้นที่ว่างๆ
อืม
คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาไปลงคอร์ตแบดก็ได้
ค่ะ
ตามพื้นที่ระหว่างหอพักก็ตีกันให้เหงื่อออกก็พอละ หรือตี้เดียวฮู้เรื่องก็จะกลายเป็นศูนย์ที่ให้ยืมอุปกรณ์ที่มหาลัยมีอยู่และไม่ได้ใช้งานในระหว่างนั้น โดยที่นักศึกษาไม่ต้องไปเสียเงินเช่าข้างนอก
อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างคะอาจารย์
อย่างเช่นวิทยุสื่อสารเนี่ยครับ เวลาน้องๆทำกิจกรรมบางทีต้องไปเช่าต้องไปเช่าเต็นท์
อ๋อ
ต้องไปเช่าเวทีอะไรต่างๆใช่ครับ
อุปกรณ์จัดกิจกรรมของน้องๆนะคะ
ไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังตี้เดียวฮู้เรื่องเนาะ
ค่ะ
จากบริการตรงเนี้ยทำให้เราสามารถประหยัดเงินให้นักศึกษาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ
อืม
โดยที่แทนที่นักศึกษาต้องไปเสียเงินเรียน
ตอนนี้อยู่ตรงไหนของมหาวิทยาลัยคะอาจารย์
เช่า ตอนนี้เราย้ายที่ทำการชั่วคราวเนาะไปอยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ ให้น้องๆไปติดต่อที่นั่นได้เลยครับผม
ค่ะ นี่ก็เป็นบริการดีๆจากมหาวิทยาลัยนะคะ ทั้งสองเรื่องเลยทีเดียว ที่จะร่วมกันดูแลสุขภาพจิตใจของน้องๆนะคะรวมถึงการสร้างศูนย์รวมการให้ข้อมูลแล้วก็บริการต่างๆ
ครับ
ไว้ที่ตี้เดียวฮู้เรื่องค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยณรงค์เหลืองวิไล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่